คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่รังสิตคลอง15นะครับพามา กินร้านกาแฟน่ารักน่ารักร้านหนึ่งนะชื่อว่าร้านกาแฟกับต้นไม้ครับ ตรงนี้เนี่ยนอกจากความน่ารักของร้านแล้วเดี๋ยวพาไปชม จะบอกสถานที่ก่อนว่าเขาอยู่ตรงคลอง15นะครับ ติดกับคลองเลยแหละ นะฮะตรงจุดนี้นี่จะเป็น area ที่เขาแบบ ขายต้นไม้อ่ะ เยอะเลยอ่ะ ทั้งซอยเลยนะครับ แยกเข้ามาจากถนนใหญ่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ร้านกาแฟกับต้นไม้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านใน ติดริมคลองด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งนะครับ แต่สำหรับโซนที่เราจะสั่งกาแฟอยู่ทางนี้ นะฮะ ดูเก้าอี้ตรงนี้ครับ
เลอะไหม ครับ ไปร้อนมา เออ
เอสเปรสโซ่ ราคากาแฟ บรรยากาศน่ารักมากๆ โดยเฉพาะห้องนี้นี่มีติดโปสการ์ดเต็มเลย
ด้านหลังห้องด้านหลัง
ไปดูด้านหลังร้านกันบ้าง ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหลังร้านนะครับ อยู่ติดริมน้ำ
ที่ร้านมันมีแต่โกโก้ช็อกโกแลตไม่มี
ได้ค่ะ
อย่างของผมเนี่ย ก็คือวิวัฒน์แบบ นี่เวลาเราตรวจ
ชิมไปแล้วนะครับเมื่อกี้รสชาติเข้มมากอเมริกาโน่นะ เป็นชุดกระดาษนะครับที่เอาไว้เขียนการ์ดนะฮะถ้าใครจะติดกับข้างฝาผนัง ที่นี่นะ Friendship นี่ เต็มร้านเลย
ผมมีแฟน